ประโยชน์ของทุเรียนและข้อควรระวังในการรับประทานทุเรียน สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะมาเล่าถึงประโยชน์ของทุเรียนและข้อควรระวังนะคะในการรับประทานทุเรียนค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะในปัจจุบันค่ะ คนไทยและคนต่างชาตินะคะ ให้ความสนใจกับทุเรียนเป็นอย่างมาก หรือนิยมรับประทานทุเรียนกันเป็นอย่างมากค่ะ แต่ก็ยังจะมีคนบางกลุ่มนะคะ ที่ยังไม่ชอบทุเรียน เพราะกลิ่นของทุเรียนค่อนข้างแรง บางคนนะคะ ถ้าได้กลิ่นอาจถึงกับมึนหัวหรือปวดหัวได้เลยค่ะ ค่ะ และปัจจุบันค่ะ ในประเทศไทยก็มีทุเรียนค่อนข้างหลากหลายสายพันธุ์ และมีการปลูกในพื้นที่ต่างๆเป็นจำนวนมากขึ้นนะคะเรามาฟังประโยชน์ของทุเรียนกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ ทุเรียนนะคะจะช่วยลดระดับไขมันนะคะ หรือคอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะคะ เพราะว่าทุเรียนนะคะมีสารโพลีฟีนอลนะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าจะลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ ก็คือการจำกัดการรับประทานแค่วันละหนึ่งพูเท่านั้นนะคะ ถ้ามากกว่านี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มอย่างเดียวเลยนะคะส่วนข้อสองค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดโรค เช่นโรคหัวใจ โรคมะเร็งค่ะ เพราะว่าทุเรียนนะคะจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ ทุเรียนจะช่วยในเรื่องของการขับถ่าย เนื่องจากทุเรียนมีเส้นใยอาหารมากนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ช่วยบำรุงสมอง เพราะมีอุดมไปด้วยโฟเลต ป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะต่อมาข้อที่ห้า ทุเรียนยังสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณ ซึ่งพบว่าทุเรียนก้านยาวและทุเรียนหมอนทองนะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลนะคะ และไนตริกออกไซด์ ซึ่งทั้งสองชนิดนี้จะช่วยชะลอวัยนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสได้ด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ ทุเรียนจะช่วยบำรุงสายตาค่ะ ซึ่งจะอยู่ในทุเรียนโดยเฉพาะสายพันธุ์ชะนีและพวงมณีค่ะ ซึ่งในสองสายพันธุ์นี้นะคะ เขาจะมีสารเบต้าแคโรทีนปริมาณสูง มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา และป้องกันโรคตาเสื่อมต้อกระจกได้ด้วยค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ลดการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย เปลือกทุเรียนนะคะ จะมีสารโพลีแซคคาไรด์นะคะซึ่งมีส่วนช่วยลดการอักเสบของแผลได้เป็นอย่างดีนะคะ อีกทั้งยังสามารถช่วยรักษากลากเกลื้อนแก้น้ำเหลือง รักษาแผลผุพองได้เป็นอย่างดีค่ะ อันนี้ก็จะใช้เป็นในส่วนของเปลือกทุเรียนนะคะ ต่อมาข้อที่แปดค่ะ เห็นเปลือกเป็นหนามๆของทุเรียนอย่างนี้นะคะ เปลือกทุเรียนยังสามารถนำไปใช้รมควันเพื่อไล่ยุงหรือไล่แมลงได้ค่ะ เปลือกทุเรียนก็ยังสามารถทำกระดาษได้ค่ะ รวมไปถึงอาจจะใช้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพก็ได้เช่นกันนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เมล็ดของทุเรียน เมล็ดของทุเรียนจะสามารถนำมาคั่วและรับประทานได้นะคะ เห็นบางคนกินทุเรียนแล้วก็ทิ้งเมล็ดไป อันนี้ซึ่งเมล็ดทุเรียนนะคะ เขาก็สามารถรับประทานได้หรือกินได้ด้วยกันนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบค่ะ ดอกของทุเรียน ซึ่งดอกทุเรียนสามารถรับประทานได้หรือกินได้นะคะ ซึ่งนำไปห่อขนมจีบ ทำห่อหมกหรือทำแกงส้มก็ได้ อันนี้ก็รับประทานได้เช่นกันค่ะ ข้อต่อมาข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ใบอ่อนหรือหน่อของทุเรียนนะคะ อันนี้ก็สามารถรับประทานได้และทำเมนูอาหารได้ค่ะ ส่วนข้อที่สิบสองค่ะ รากของทุเรียนนะคะ สามารถนำมาหั่นเป็นข้อๆแล้วต้มจนน้ำเดือด แล้วนำมาดื่ม ช่วยแก้อาการท้องร่วงได้ด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะต่อทุเรียนค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิต หลอดเลือดหัวใจตีบไม่ควรกินเยอะนะคะ เพราะทุเรียนมีน้ำตาลสูง อีกทั้งยังเต็มไปด้วยแป้งและไขมัน อาจทำให้อาการทรุดลงได้ค่ะ กินได้นะคะ แต่ควรรับประทานหรือกินให้พอเหมาะนะคะ และก็ไม่กินทุกวันทุกมื้อนะคะ อาจจะกินหรือรับประทานไม่เกินหนึ่งเม็ดเล็กๆต่อวัน การกินทุเรียนมากๆนะคะ จะส่งผลให้ร่างกายเกิดปัญหาร้อนในค่ะ หรือเจ็บคอได้ค่ะ ก็ควรกินในปริมาณที่พอดีนะคะ และสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลย ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กาแฟ เพราะเป็นอาหารประเภทที่มีฤทธิ์ร้อนเหมือนกันค่ะ อาจจะทำให้ เป็นลมวิงเวียนศีรษะหรืออาเจียนได้ หรืออาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์รวมๆของทุเรียนนะคะ ที่มีต่อสุขภาพ ตั้งแต่เนื้อทุเรียน เปลือกทุเรียน ดอกทุเรียน ใบทุเรียน เมล็ดทุเรียนเลยนะคะ และรวมไปถึงข้อระวังในการรับประทานทุเรียนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การทานผักผลไม้หรืออาหารต่างๆ ควรรับประทานในปริมาณที่พอดีกับร่างกายนะคะ อย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ